ในเรื่องนี้นะคะเราจะมองเวกเตอร์ในอีก รูปแบบหนึ่งก็คือมองในเรื่องของมุม cos นะคะหรือโคไซน์นั่นเองนะคะเราเรียกเขาว่าโคไซน์แสดงทิศทางนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากเรามีเวกเตอร์ a นะคะก็คือแบบนี้นะคะเวลาเราจะนำเสนอเวกเตอร์ a ปกติเนี่ยเราก็คือเริ่มลากเวกเตอร์จากจุดกำเนิดใช่ไหมคะ จุดกำเนิดตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ลากไปที่จุด ที่กำหนดถูกไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดปลายเนี่ยก็คือจะเป็นจุด a1 a2 a3 ถูกไหมคะ a1 a2 a3 ก็คือจุดของเขา นั่นก็คือ a1 จุด a1 a2 a3 เนี่ยก็คือจะห่างจากแกน x เป็นระยะ a1 ห่างจากแกน y ตัวนี้นะคะ ก็คือระยะ a2 แล้วก็ห่างจากแกน z เป็นระยะ a3 นะคะ อันนี้คือเวกเตอร์ที่เรา นำเสนอหรือเขียนตามปกติเลยนะคะ ทีนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ โคไซน์หรือ cos ที่เรารู้จักนะคะ ในหัวข้อนี้เขาก็เลยจะกำหนดมุมขึ้นมานะคะ เวกเตอร์ a เนี่ยนะคะมันจะสามารถที่จะทำมุมได้กับทั้งแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะคะเราให้มุมที่ทำกับแกน x แกน y แกน z เนี่ยแทนด้วยอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาตามลำดับนะคะก็คือเวกเตอร์ a เนี่ยทำมุมกับแกน x เรียกว่าอัลฟา ก็คือจากตรงนี้ นะคะขึ้นไปที่เวกเตอร์ a จากแกน y ไปที่เวกเตอร์ a ก็เรียกว่ามุมเบต้าจากแกน z มาที่เวกเตอร์ a ก็เรียกว่ามุมแกมมานะคะ โคไซน์ของแกมมาอัลฟาอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาก็จะเรียกว่าเป็นโคไซน์ที่แสดงทิศทางของเวกเตอร์ a ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราสามารถที่จะหาค่าของตัวโคไซน์ของอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมานั้นได้อย่างไรนะคะ ก็คือ จาก dot product ธรรมดา เวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b เนี่ยมีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับขนาดของเวกเตอร์ b คูณกับ cos เซตาใช่ไหมคะ ถ้าเรามีเวกเตอร์2เวกเตอร์นะคะ ทีนี้ เวกเตอร์ a เนี่ยมันทำมุมกับ แกน x ถูกไหมคะ เป็นมุมอัลฟา เวลาตัวแทนของแกน x เนี่ยเราให้เป็นเวกเตอร์ 1 หน่วยก็คือเวกเตอร์ i นะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับแกน x เราก็เอาเวกเตอร์ a นั้น dot เวกเตอร์ i นะคะ มันก็ จะได้ว่ามุมระหว่างเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ i คือมุมอัลฟานะคะ เราก็จะได้ว่า a dot i นะคะ มีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a คูณขนาดของเวกเตอร์ i ซึ่งก็คือ 1 ถูกไหมคะ คูณกับ cos อัลฟานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าของ cos อัลฟามาว่า จะมีค่าเท่ากับ a dot i หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a นะคะ ซึ่ง a dot i มีค่าเท่าไหร่ a dot i ก็คือเวกเตอร์ a dot i นะคะ ก็จะมีค่าเป็น a 1 a 2 a 3ใช่ไหม i ก็คือ 1 0 0 เพราะฉะนั้น dot กันปุ๊บมันก็จะมีค่าแค่ a 1เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น cos alpha จึงมีค่าเป็น a 1ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ a นะคะ ในทำนองเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถใช้แนวคิดเนี้ยกับมุมเบต้าแล้วก็มุมแกมมาได้นะคะ เราก็จะได้ cos เบต้า กับค่าของ cos แกมมาออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าของโคไซน์ทั้ง 3 ค่าออกมานะคะ ทีนี้พอเราเอาค่าของโคไซน์ทั้ง 3 ค่าเนี่ยมายกกำลังสอง นะคะ จะเห็นได้ว่ามีค่าเท่ากับ 1 นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่า ไอตัวค่าของโคส ก็คือค่าของโคไซน์ทั้ง 3 อันนี้มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ แล้วก็ค่าของโคไซน์ตัวนี้มันมาจาก a 1บวก a 2บวก a 3ส่วนขนาดของเวกเตอร์ a ใช่ไหมคะถูกไหมเพราะฉะนั้น พอมันยกกำลังสองแล้วมันมีค่าเท่ากับ1เนี่ย มันก็จะเปรียบได้เหมือนว่าโคไซน์ของทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะเป็นเพียงแค่เวกเตอร์หน่วยเท่านั้นเองนะคะมาดูมันเป็นยังไงนะคะ ก็ จากเวกเตอร์ a ของเราเนี่ยมันก็คือ a 1 a 2 a 3ใช่ไหม จากความสัมพันธ์ใน 2.2 กับ 2.3 ตัวนี้นะคะ เราจะได้ว่า a 1เนี่ยจะมีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับ cos alpha a 2มีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับ cos beta a 3มีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับ cos gamma นะคะ จากตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวที่ซ้ำกันก็คือขนาดของเวกเตอร์ a ใช่ไหมคะ ถูกไหม เราก็ดึงตัวนี้ซึ่งเป็นค่าคงที่ออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เวกเตอร์ a จะมีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับ cos alpha cos beta แล้วก็ cos gamma ซึ่ง a เราจับเวกเตอร์ a หารทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้ดังความสัมพันธ์ที่ 2.5 ตัวนี้ นะคะ ก็คือ โทษทีนะคะ เราจะได้ว่า ขนาดของเวกเตอร์ a นะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะคะ ก็คือตัวนี้ a หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a คือเวกเตอร์ 1 หน่วยถูกไหม เพราะฉะนั้นขวามือก็คือ cos alpha cos beta และ cos gamma ก็จะเรียกแค่ว่าเป็น โคไซน์ที่แสดงทิศทางของเวกเตอร์ a นั่นเอง นะคะ ก็คือ unit vector ของเวกเตอร์ a นั่นแหละนะคะ ก็คือแทนที่เราจะต้องเขียนอยู่ในรูปของเวกเตอร์ a หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a เราก็เขียนอีกแบบหนึ่งอยู่ในรูปของ cos alpha cos beta แล้วก็ cos gamma ได้นะคะ ส่วนตัวมุม alpha beta gamma เนี่ยนะคะ เราเรียกเขาว่า มุมแสดงทิศทางหรือ direction angle โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ จากที่เรามีเวกเตอร์ a นะคะ เรากำหนดมุม alpha beta gamma เทียบกับแกน x แกน y แล้วก็แกน z ตามลำดับนะคะ ค่าของ cos alpha cos beta แล้วก็ cos gamma เนี่ย จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวที่แสดงทิศทางนะคะของเวกเตอร์ a เมื่อเทียบกับแกน x แกน y แล้วก็แกน z ก็คือมองเป็นเวกเตอร์หน่วยของเวกเตอร์ a นั่นเองนะคะ แล้วก็เรียกมุม alpha beta ว่ามุมแสดงทิศทางนะคะ